สวัสดีครับทุกคน เมื่อวานเบี้ยวไปหนึ่งวันนะครับ ติดประชุมจนไม่มีเวลามาทำคลิปเลยนะครับ ที่ไหนได้ โอ้โห ข่าวใหญ่ยังคงมาแบบไม่หยุดหย่อนครับสำหรับทีมรักของเรานะครับ เพราะว่าเรายังเอาแน่นอนไม่ได้เรื่องอนาคตของผู้จัดการทีมเอริก Ten Hag นะครับ ล่าสุดนะฮะนอกเหนือจากตัวของโค้ชเอง บริษัท Ineos นำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟต้องลดจำนวนพนักงาน เพราะว่าปีศาจแดงมีจำนวนสตาฟรวมหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคนดูแล megastore คนทำความสะอาดเนี่ย เป็นพนักงานประจำนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนตอนนี้เขากำลังงัดข้อกันอยู่ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เรื่องราวของคาเซเมโร่แรงมาตลอด หนึ่ง วันที่ผ่านมา ตอนแรก บี บี ซี กับ Manchester Evening News นำเสนอแบบหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าล่าสุดครับ โก ดอท คอม Brazil อี เอส พี เอ็น Go เนี่ยเขาจะมีหลากหลายประเทศมาก เขาบอกว่าจริงๆไม่ใช่ เป็นแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับตัวของนักฟุตบอล บอกว่าคาเซเมโร่เองอะโมโหครับ หลังจากที่รู้ว่าตัวเองหลุดจาก สิบเอ็ด ตัวจริง นัดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วขอแบบ walk out เลย เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมมาเคลียร์ให้ได้ฟัง ไม่เพียงเท่านั้นฮะ ใครที่รอเรื่องของเมสันกรีนวูดอยู่วันนี้มีความคืบหน้านะครับ โอเค การกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอาจจะยาก แต่การย้ายทีมของเขาครั้งนี้นะครับ ถ้าย้ายสำเร็จนะฮะ จะส่งผลต่อการซื้อตัวคนต่อไปของนักเตะปีศาจแดง ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ได้เลยนะครับ มันแน่นอนนะฮะ แต่ว่า Big News ครับ ผมไปเริ่มต้นจากคีเลียนเอ็มบัปเป้กันก่อน เลกิฟครับนำเสนอเรื่องที่ไม่อยากจะเชื่อ ทุกคนน่าจะพอรู้กันดีก็คือตอนนี้ ประธานเป้จ่อไปเซ็นกับเรอัลมาดริดแล้ว น่าจะทราบอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ได้ค่าตัวนะครับ เปเชนี่คือเสียฟรีเพราะหมดสัญญาใช่ไหมครับ ความแค้นตรงนี้มันไม่หยุดหย่อนครับ เพราะว่าล่าสุดมีการเปิดเผยแฉออกมาเลยครับว่าตลอดเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ เอ็มบัปเป้ไม่ได้ค่าเหนื่อยเลยแม้แต่สัปดาห์เดียวจากเปเชนะครับ ก็คือนักฟุตบอลจะได้เป็น week ต่อ week ใช่ไหมฮะสี่สัปดาห์ใน April ครับเมษายน ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่จ่ายให้กับเอ็มบัปเป้เลย และค้างโบนัสตั้งแต่กุมภาพันธ์ โบนัสคือลงสนามค่าเบี้ยซ้อมอ่ะแอสซิสต์ลูกหนึ่งยิงประตูลูกหนึ่งมีส่วนกับการได้จุดโทษ ทุกอย่างตีเป็นโบนัสหมดไม่ได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ตีเป็นเงินเนี่ยหกสิบแปดล้านปอนด์หรือว่าแปดสิบล้านยูโร เอ่อเขาว่ากันว่าปารีสแซงต์แชร์แมงกับนาเซอร์เอลไคลฟิก็เล่นแง่แหละครับในเมื่อฉันไม่ได้ค่าตัวแกใช่ไหมฉันจะหักเงินแกเอาไปฟ้องเอานะครับซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยนะฮะเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นยังไง ประธานเป้ก็ไป ออกงาน Globe Awards นะครับซึ่งไป ไปร่วมกับลาลิก้านะครับมันก็เลยมีคลิปออกไปแล้วลาลิก้าเนี่ยก็โอ้โหถ่ายเอ็มบัปเป้เจาะเลยครับเดินคนนี้มีแต่คนบอกนี่แย่งซีนเรอัลมาดริดเปิดตัวหรือเปล่ายังไม่ได้เปิดตัวราชันชุดขาวเลยนะครับในงานเนี่ยก็มีเลวันดอฟสกี้เอลคายกุนโดกัน แล้วก็ทีมจิโรนาเนี่ยได้รางวัลเยอะมากนะครับในที่สุดเนี่ยจูดเบลลิงแฮมเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของฟุตบอลสเปนนะครับก็มีภาพประธานเป้ปรบมือให้อยู่นะแต่เป็นเรื่องธรรมดายังก็ต้องปรบมือคนก็โยงบอกอ๋อนี่โอ้โหว่าที่เพื่อนร่วมทีมคนใหม่แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะแอบเห็นใจเหมือนกันนะครับคือพอไม่ได้ตังค์แล้วโดนหักเงินแบบนี้ก็ ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับทีนี้ไปดูสเปอร์บ้างครับล่าสุดเนี่ยประกาศแล้วนะครับว่าตีโมแวร์เนอร์ตอนแรกยืมตัวมาจากไลป์ซิก เล่นแทนซนฮึงมินช่วงที่ เล่นให้กับทีมชาติเกาหลีใต้มาเจอทีมชาติไทยไงก็คือช่วงนั้นซนรับใช้เอเชียนคัพอ่ะก็ซื้อแวร์เนอร์เข้ามาทดแทน ยืมยืมปรากฏว่าก็ไม่ได้ยิงประตูเยอะนะครับสิบสามเกมยิงไปสองประตูแต่แอนช์หรือว่าอันเกปอสเซโคกรูชอบความขยันนะครับสุดท้ายก็เลยขอให้ยืมเพิ่มเอ้ยไลป์ซิกให้ด้วยนะ เอ่อให้ยืมเป็นจบซีซั่นหน้าแล้วค่าฉีกสัญญาถ้าชอบนะลดราคาจากสิบห้าล้านปอนด์เหลือ แปดจุดห้า เองครับโอ้โหก็อายุ ยี่สิบแปด ปีเล่นไปเล่นมาแล้วคือไม่มีตำแหน่งตัวจริงกับ แอร์เบไลป์ซิกเพราะว่าตอนนี้ถ้าใครดูบุนเดสลีกาโอเปนดัมเก่งมาก แล้วก็ชาบีซิมอนมันสุดๆเลย แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเขา top form แต่พอย้ายมาเชลซี จังหวะการยิงประตูเขา drop ลงนะครับก็ได้อยู่กับสเปอร์อีกหนึ่งฤดูกาลข่าวบอกนักเตะชอบอยู่ที่ลอนดอนนะก็คืออยู่เชลซีกับท็อตแนมมันก็คือเมืองหลวงของอังกฤษนะครับทีนี้ไปดูสกอตต์แม็กโทมิเนกันบ้างครับแฟนบอลสกอตแลนด์เนี่ยรักเขามากนะครับแฟนบอลปีศาจแดงหลายคนอาจจะยีนะนี่คือลูกรักของผมเลย นัดที่เจอกับแมนซิตี้มีจังหวะเจ็บโดนถอดออกไปเดินกระเพกแล้วต้องเอาเมสันเมาส์ลงมาใช่ไหมครับล่าสุดไปโผล่ที่อีบิซ่าครับอีบิซ่าคือที่สเปนไปพักร้อนนะครับไปกับใครรู้ไหมฮะไปกับไมเคิลคาริกครับโอ้โหควงรุ่นใหญ่แต่ว่าช่วงนั้นเขาทันไงไง แม็กโทมิเนมันขึ้นมาแล้วแล้วคาริกก็ยังไม่เลิกเลิก สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ได้ไปเล่นน้ำกันนะครับคนก็ถ่ายรูปมาได้มีภาพวิดีโอด้วยนะครับนัดเปิดสนามของยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นเยอรมนีเจ้าภาพเจอกับสกอตแลนด์เลยซึ่งแม็กโทมิเน่เป็นคนยิงประตูจนสกอตแลนด์มาเล่นยูโรครั้งนี้ได้นะครับแล้วก็มีภาพภาพหนึ่งครับคุณผู้ชมอาจจะอาจจะไม่ได้เห็นนะครับคือมีคนถ่ายคลิปได้ตอนที่สกอตตี้มันโดนถอดออกนัดเจอกับซิตี้ในรอบชิงใช่ไหมครับมันฉลาดมากไอออเตก้ากำลังไปเก็บบอลครับไอแม็กโทมิเน่เตะบอลเข้ามาเพื่อถ่วงเวลามีทุกคนบอกไอ้นี่แหละเลือดผีตัวจริงนะครับลูกรักของผมสกอตตี้แม็กโทมิเน่นะครับนี่คือ Big News นะครับคืนนี้ครับคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับดูทุกข้อความเดี๋ยวช่วงหน้าครับโอ้โหวันนี้เข้มข้นนะ เริ่มจาก ผู้จัดการทีมของเราก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อ The Times เขารายงานว่า Ten Hag ก็หงุดหงิดนะคือบินไปพักร้อนกับเมียแล้วก็บอกเฮ้ย เอ่อจะเอายังไงก็เอานะจะไล่ออกก็ไล่หรือว่าจะให้อยู่ต่อก็รีบบอกมาจะแบบโอ้โหพิจารณาอะไรนานขนาดนี้ก็เห็นเห็นอยู่สองปีเป็นยังไงนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีของใหม่มานำเสนอคุณผู้ชมทางบ้านทุกคนเลยครับหลังจากที่เราได้แชมป์ฟุตบอล เอฟ เอ ครับคุณเห็นไหมว่าคอบี้ไมนูครับไปใส่หมวก bucket ใบหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้กำลังโด่งดังไปทั่วทุกมุมโลกคนหากันให้ควักเลยนะครับแต่ว่าหมวกใบนั้นนะครับผมกำลังสั่งจองอยู่ยังไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่าเพราะว่ามันยังไม่มีขายมันต้องเป็น Membership นะฮะส่งอีเมลไปแล้วแต่วันนี้ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะผมมีหมวก bucket อยู่ใบหนึ่งครับซึ่งบอกเลยว่าความสวยไม่แพ้กันครับก็คือ หมวกของ Manchester United The Flower of Manchester ครับเพิ่งมาเมื่อสัปดาห์ก่อนเลยครับตอนนี้คนกำลังฮิตหมวกใบนี้มากๆก็คือปกติอะแนะนำนิดนึงอย่างเงี้ย อันนี้เหลือใบสุดท้ายนี้ของผมอย่างเงี้ยเขาเรียก cap หมวก cap ใช่ไหมครับแต่หมวกอย่างเงี้ย เขาเรียกหมวกถัง bucket อะ bucket แปลว่าถังใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับตอนนี้กำลังฮิตมากๆเลยที่อังกฤษนะครับหลังจากที่คอบี้ไมนูใส่แล้วก็ถ่ายกับคุณแม่ด้วยนะครับหมวกใบนี้สวยมากๆเลยครับคุณผู้ชมผมสั่งมาจากเมกะสโตร์นะครับใครอยากได้นะฮะราคามารอบนี้ถูกมากๆใช้คำว่าถูกไม่ใช่ไม่แพงนะครับผมปล่อยได้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับแต่ทีนี้มีอย่างนี้นิดนึงมันส่งมาให้ผมสองล็อตแต่ว่าล็อตแรกส่งมา มีถุงใส่ให้ผมเรียบร้อย New Era แมนยูที่เมกะสโตร์แต่ล็อตที่สองครับผมก็ยังงงส่งมาให้ผมแบบ ไม่มีถุงใส่ฮะอย่างนี้ครับกลัวจะไม่เป็นธรรมใครที่สั่งวันนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ และได้ตัวนี้ไปก็คือไม่มีถุงใส่เนี่ยนะฮะแต่ว่าก็มีป้ายห้อยปกตินะครับผมให้ส่งฟรีเลยครับผมออกค่าส่งให้แปดสิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าหากมีถุงแบบนี้ก็ เสียค่าส่งให้ผมหน่อยแล้วกันถือว่า มันซีลมาจากที่ประเทศอังกฤษนะครับผมก็ยังงงเลยมันส่งมาไม่เหมือนกันครับแต่ว่าสวยสดงดงามครับจากคลิปคุณผู้ชมจะได้เห็นว่ามันใส่ได้สองแบบนะครับก็คือสวมมันทั้งอันแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือดอกไม้เมืองแมนเชสเตอร์นะ get กันว่ามันสวยมากนะครับคือ The Flower of Manchester นะครับมีโลโก้ปีศาจแดงแล้วก็ New Era อยู่นะฮะสามารถใส่แบบนี้ได้แล้วจริงๆกันร้อนได้ดีเนาะพอเวลาเราเจอแดดเนี่ยมันจะบังหน้าเราได้หมดเลยนะฮะนอกเหนือจาก ทา sunblock แล้วนะครับแล้วก็สามารถพับแบบนี้ได้ฮะ อ่าใส่มันเหมือนกับหมวก bucket คาวบอยเท่ ไม่แพ้ใครเลยนะฮะกำลังฮิตมากที่อังกฤษหลังจากคอบบี้เมนูใส่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ย้ำอีกทีว่า ใครที่เอาอันนี้ไปไม่มีถุงผมให้ส่งฟรีส่วนอันนี้ก็เสียค่าส่งแต่ว่าราคานี้ดีมากๆเลยครับหนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ เรื่องราวทั้งหมดค่ำคืนนี้ครับผมจะไปลุยที่ฝ่ายบริหารของแมนยูไนเต็ดกันก่อนนะครับก็คือณตอนนี้ครับ The Times นะครับนำเสนอข่าวเลยว่าเอริก Ten Hag ไปบอกกับสื่อในประเทศของตัวเองนะครับก็คือตอนนี้ Ten Hag เนี่ยไปพักร้อนกับภรรยานะครับแล้วน่าจะมีสื่อของฮอลแลนด์เนี่ยพยายามติดต่อสอบถามไปนะครับแล้วผู้จัดการทีมเขาก็รู้จักครับว่าเขาจะต้องพูดกับใครดีนะครับทีนี้มันเหมือนเป็นกระบอกเสียงครับเขาบอกออกมาว่าให้ทางฝ่ายบริหารของแมนยูไนเต็ดเนี่ยรีบตัดสินใจได้แล้ว ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงให้เขาอยู่ต่อหรือว่าจะปลดเขาออกก็คืออย่าไปเสียเวลากับการพิจารณานานเลยนะครับเพราะตอนแรกที่วันก่อนผมเล่าให้ฟังก็คือณตอนนี้ไม่ใช่แค่เซอร์จิมที่จะเป็นคน say yes หรือว่า say no เท่านั้นนะครับมันจะต้องมีคณะกรรมการในห้องเพื่อที่จะชูมือโหวต ว่าจะให้อยู่ต่อหรือว่าจะปลดออกจากตำแหน่งนะครับซึ่งกรรมการในที่นี้เนี่ยมีโจเอลเกลเซอร์หนึ่งในตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เจ้าของ เต็มๆของแมนยูจริงๆก็ยังเป็นเกลเซอร์อยู่นะครับแค่เซอร์จิมหรือว่าบริษัทอินเนออสเนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องฟุตบอล เอาตามตัวเกลเซอร์ก็ยังคงมีสิทธิ์มีไม้กายสิทธิ์แบบนี้เป็นคนชี้ขาซ้ายขวาอยู่แต่ว่าโอเคให้ผู้ถือหุ้นใหม่เข้ามาแล้วให้เซอร์จิมเป็นหนังหน้าไฟในการ อัดกับแฟนบอลนะเอาตามตรงไม่นั้นเขาก็จะโดนด่าตรงๆใช่ไหมอันนี้เหมือนนอมินีอ่ะเขาก็ต้องฟังเสียงอินีออสด้วยนะครับซึ่งก็จะมีตระกูลเกลเซอร์หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นโจเอลอัฟรามก็ได้นะครับแล้วก็เซอร์จิมเซอร์เดฟชองโคลดบองเหมือนที่เคยไล่ได้ฟังกันนะทีนี้ต้องมีการยกมือโหวตโดยที่วันนี้ผมพูดเกริ่นไปกับคลิปที่แล้วเผื่อใครไม่ได้ฟังนะครับโดยที่จะพิจารณาสองปีที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ปีนี้ที่ผลงานแย่แล้วก็ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพแต่ว่าเออปีที่แล้ว ที่จบอันดับสามได้คาราบาวรวมถึงการซื้อตัว สอง สาม ตลาด สี่ ตลาดการยืมตัวอะไรนับหมดนะครับผมถึงบอกว่าจุดตายของ Ten Hag คือเรื่องซื้อตัวนะครับเอ่ออันโทนี่หนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยหนึ่งร้อยล้านยูโรเนี่ยมันส่งผลมากๆทีนี้พอต่อยอดฮะ Ten Hag บอกเอ้ยรีบตัดสินใจได้แล้วบอร์ดบริหารล่าสุดเนี่ยมันมี สื่อลือออกมาห้าข้อเป็นกฎเหล็กของทางฝั่ง คนดูแลคนใหม่ก็คือบอร์ดชุดใหม่นะครับว่าห้าข้อต่อจากนี้นะครับถ้าจะซื้อฟุตบอลเนี่ยจะต้องเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับข้อแรกก็คือ age limit ครับ age limit ก็คืออายุ ที่จะเป็นขีดจำกัดเนี่ยถ้าจะซื้อนะครับต่อไปนี้เนี่ยต้องอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีครับต้องซื้อนักเตะดาวรุ่งหรือว่าอายุน้อยนะครับเดี๋ยวนี้คือยี่สิบสองปีก็ถือว่าเก่งกันหมดแล้วนะครับข้อนี้ผมมั่นใจเลยว่าเป็นเรื่องจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าคนที่ลงทุนเนี่ยเขาอยากจะลงทุนระยะยาวเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยพูดตลอดเวลาการเอาคาเซมิโร่ไปเปรียบเทียบกับเดแคลนไรซ์ตั้งแต่รอบแรกที่เขาจะยื่นซื้อสโมสรเนี่ยโหมันส่งผลใหญ่หลวงมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเรื่องการจำกัดอายุให้มันลดลงในการที่จะควักเงินซื้อในแมนยูไม่ซื้อแบบยี่สิบแปดปียี่สิบเก้าปีสามสิบปีอีกแล้วนะครับจะต้องซื้อนักเตะที่อายุต่ำกว่ายี่สิบห้าปีหรือยี่สิบห้าปีพอดีนะครับส่วนข้อที่สองเนี่ยเขาใช้คำว่า no galactico หรือว่า galacticos นะครับถ้าเปรียบเป็นภาษาชาวบ้านก็คือจะไม่ซื้อ big name อีกแล้วอันนี้ก็คล้องจองกับ ตอนที่เข้ามาใหม่ๆแล้วก็มีคนตะโกนถามว่าทำไมไม่ซื้อจูดเบลลิงแฮมทำไมไม่ซื้อ เอ็มบัปเป้เหมือนกับที่บอร์ดของนิวคาสเซิลเป็นซาอุดิอาระเบียใช่ไหมครับเซอร์จิมแรดคลิฟก็พูดชัดเจนว่าผมจะไม่ซื้อ พวกนักเตะพวกนี้แต่ผมจะสร้างเอ็มบัปเป้คนใหม่ผมจะสร้างจูดเบลลิงแฮมคนใหม่นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปการซื้อตัวจะไม่ซื้อ big name อีกแล้วนะครับส่วนข้อที่สามอันเนี้ย อาจจะเกินเลยไปสักนิดนึง ตามที่กระแสออกมาบอกก็คือ Style of Play วิธีการเล่นเนี่ยจะกำหนดโดยเจสันวิลค็อกอันนี้ผมว่าไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับผมว่านี่มันเกินไปไม่น่าจะมีผู้จัดการทีมไว้ทำไม ถ้าหากว่าคนเทคนิคจะใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่ฟุตบอลแถวย่านนี้ซะหน่อย ถูกไหมครับ <laughs> ที่ประธานสามารถบอกผู้จัดการทีมได้ว่าต้องเปลี่ยนใครออกนะฮะข้อที่ สี่ คือ manager asks position not a player ผู้จัดการทีมต่อจากนี้ถ้าจะซื้อตัวบอกมาได้เลยว่าต้องการตำแหน่งไหน ไม่ใช่บอกว่าต้องการผู้เล่นคนไหนนะครับก็คือ Ten Hag ข้อนี้โดนจำกัดสิทธิ์ชัดเจน หลังจาก สอง ปีที่ผ่านมาเอาตามตรงก็ซื้อล้มเหลวมากกว่าจะสำเร็จนะครับการที่เขาจะไปซื้อนักเตะอาแจ็กซ์เก่าๆก่อนหน้านี้เลยเนี่ยเอาตามตรงมันโดนวิจารณ์แล้วมันก็เห็นเห็นอยู่ว่าคุณซื้อจริงๆ success มีแค่ลิซันโดมาร์ติเนสเพราะบรูโน่อะไรเงี้ยโอเล่ซื้อมาถูกไหมคาเซเมโร่นี่ก็โดนตั้งแง่อยู่แล้วอันโทนี่เมสันเมาส์อ่ะโอนาน่านี่รอดตายครึ่งซีซั่นหลังเลยนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้เองเนี่ยอ่ะอย่างซาบิเซอร์วิคอร์จริงๆผมไม่นับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้บอกมาได้เลยจะเอาตำแหน่งไหนเดี๋ยวจะไป scout มาให้เพราะว่า Ten Hag ก็โดนด่าแล้วว่าจ้างแมวมองไปทำไมในเมื่อคุณจิ้มเองนะครับข้อที่ ห้า ครับอินีออสจะเป็นคนเลือกนักฟุตบอลให้ครับอย่างสมมติว่า Ten Hag ต้องการแบ็คขวาหรือแบ็คซ้ายคนใหม่เขาก็จะไปเอานักเตะมาให้เลือกสามคนเอารายชื่อมาให้แล้วผู้จัดการทีมก็เป็นคน pick ก็ถือว่าใช้ได้นะครับจะมีเพียงแค่ข้อที่สามนี่แหละที่ผมว่ามันไม่น่าจะจริงที่แบบสไตล์การเล่นจะต้องมาจากเทคนิคโอ้โหใหญ่ขนาดนี้นี่เป๊ป กัวร์ดิโอลาเอาตายเลยนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับในขณะที่ตัวของพนักงานเองตอนนี้ก็มีการงัดข้อเกิดขึ้นกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะไม่ใช่แค่ตัวผู้จัดการทีมฟุตบอลที่กำลังพิจารณาว่าจะปลดหรืออยู่ต่อเนี่ยพนักงาน หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนได้รับการพิจารณาก่อนหน้านี้แล้วว่าจะต้องมีการปลดออกไปช่วงแรกมีตัวเลขถึงขนาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเซอร์จิมมาถึงบอกโอ้โหองค์กรมันใหญ่โตมากเลยนะคนทำงานมันเยอะไปหรือเปล่าลดเกินได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมซึ่งถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เหลือ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ คนจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับซึ่งเขาก็งัดกับตัวของ staff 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 ในที่นี้ก็คือคนขายของคนดูแลห้องน้ำคนดูแล hospitality คนทำความสะอาด museum คนตอกบัตรเข้าเมกะสโตร์คนทุกอย่างเลย staff ของแมนยูที่บรรจุเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนนะครับมีการรายงานนะครับว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าให้ฟังพนักงานไม่พอใจที่เซอร์จิมไม่เหมารถโค้ชอังกฤษเรียกรถโค้ชหรือรถบัสเนี่ยไปที่เวมบลีย์คือทุกคนให้ให้ได้ตั๋วฟรีอยู่แล้วในการที่ไปดูรอบชิงใช่ไหมครับแต่รอบนี้ตัดตั๋ว Family ออกก็คือพนักงานหนึ่งคนก็คือได้หนึ่งใบพนักงานสองคนก็คือได้สองคนจะไม่มีแบบพนักงานหนึ่งคนเอาลูกเอาเมียไปได้ไม่มีแล้วตัดสิทธิ์ตรงนี้แล้วก็ไม่จ่ายค่ารถบัสให้จะนั่ง train <coughs> จะนั่ง รถแท็กซี่อะไรไปจ่ายเองค่าอาหารจ่ายเองนะครับล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยออกมาบอกว่าพนักงานเกินห้าสิบคนบวกบวกไม่เอาตั๋วแล้วคืนให้กับสโมสรบอกว่าถ้าจ่ายเองแบบนี้เขาไม่ไปนะฮะเออก็ถือว่าชัดเจนเหมือนกันนะครับในขณะที่ตัวของกุนซือตอนนี้นะครับไม่มีใครเต็งจ๋าอันดับหนึ่งขนาดนั้นนะครับแม้กระทั่งโปเชติโน่กับทูเคิลว่างงานครับอย่างที่ผมเล่าไปก็คือตาม step จะต้องพิจารณาก่อนว่าถ้า Ten Hag โดนไล่ออกอันนั้นค่อยมาพิจารณากุนซือที่ว่างงานอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ แอบมีรายชื่อเซอร์ไพรส์แรงขึ้นมาในสองวันที่ผ่านมาก็คือ โรเบโตเดอแซบี้นะฮะอ่ะพูดตรงนี้เลยนะครับได้ยินแล้วก็เออทำยังไงดีนะจะเป็นเดอแซบี้จริงหรือเปล่านะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของบอร์ดบริหารแล้วก็เอริก Ten Hag ในค่ำคืนนี้ครับทีนี้มาดูเรื่องของคาเซมิโร่กันบ้างนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วว่าแมนยูไนเต็ดนะครับมีการเปลี่ยนตัวกระทันหันในเกมรอบชิงที่เจอกับแมนซิตี้ก็คือตอนแรกเนี่ยนักข่าวได้ใบรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยปรากฏว่าคาเซมิโร่เดติดเป็นตัวสำรองไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บกระทันหันแล้วก็ถอดชื่อออกแล้วก็เอาวิลลี่คัมวาลาลงไปนะครับล่าสุดปรากฏว่ามันมีกระแสข่าวมาจาก โก ดอท คอม บราซิลคือ Go อี เอส พี เอ็น เนี่ยมี อี เอส พี เอ็น สหรัฐอเมริกา อี เอส พี เอ็น ตุรกีนะครับคือมีแหล่งข่าวไปทั่วโลกนะครับ โก ดอท คอม บราซิลเนี่ยเขาเล่นข่าวแรงเลยว่าเอาความเป็นจริงแล้ว คาเซมิโร่ไม่พอใจทางฝั่งของผู้จัดการทีมก็เลยขอ walk out ออกจากเกมนี้เพราะรู้ว่าเขาไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แล้วก็นั่นคือสาเหตุที่ทำไมเขาถึงไม่ร่วม ฉลองกับเพื่อนร่วมทีมหลังจากที่ได้แชมป์นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กระแสแรงพอสมควรนะครับแต่เรื่องนี้ถ้าหากเราเทียบ สำนักข่าวและความน่าเชื่อถือแม้ว่าเขาจะอ้างว่าเป็นคนที่สนิทกับคาเซเมโร่มาพูดแต่ว่าเอาตามตรงนะครับทั้ง บี บี ซี และ Manchester Evening News เนี่ยนำเสนอตรงกัน บี บี ซี บอกว่าคาเซเมโร่เดินไปบอก เอ่อตัวของหมอแล้วก็โค้ชว่าเขา เอ่อ tight hamstring คือ hamstring ก็คือไอไอไอ กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังตรงเนี้ยฮะขออภัยนี่ตรงเนี้ย tight คือรู้สึกตึงตึง hamstring ก็เลยแบบว่าขอถอนตัวจากที่ตอนแรกเป็นตัวสำรองคือเขาไม่มีรายชื่อเป็นตัวจริงแล้วแต่เขารู้สึกกล้ามเนื้อตึงเขาเลยไปขอเป็นตัวสำรองนี่ บี บี ซี รายงานซึ่ง Manchester Evening News ก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่าปีศาจแดงเนี่ยส่งรายชื่อมาตอน ประมาณบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงสี่สิบประมาณนี้ฮะแล้วบ่ายโมงสี่สิบห้าเนี่ยมีการแก้ไข ทันทีก่อนที่บ่ายสองจะส่งมาก็คือไม่มีคาเซเมโร่แล้วเป็นวิลลี่คามวาลานะครับซึ่งจากตรงนี้ทั้งสองกระแสผมไม่เชื่อ โก ดอท คอม บราซิลนะครับว่าคาเซเมโร่จะแบบไม่ happy ที่ตัวเอง เอ่อไม่ได้เป็นตัวจริงแล้วก็ขอ walk out เลยผมว่ามันไม่น่าเป็นมืออาชีพเกินไปถ้าอันนี้ผมเชื่อ บี บี ซี และเชื่อ Manchester Evening News นะครับส่วนคำถามที่ว่าทำไมเขาไม่ฉลองกับ เ เพื่อนร่วมทีมก็ เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกไม่น่าจะมีอะไรในกอไผ่น่าจะเป็นพี่ใหญ่ที่แบบอยากอยู่เวลาอยู่ครอบครัวเพราะวันรุ่งขึ้นจริงๆไอ้วันฉลองเนี่ยมีใครเห็น Ten Hag บ้างผมยังไม่เห็นเลยนะเพราะเขาเสร็จงานเสร็จปุ๊บเขาก็คงไปเก็บตัวเขามีฉลองในห้องแต่งตัวแต่ไอ้ที่ไปกินบาร์ต่อเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นภาพ Ten Hag เลยเพราะฉะนั้นคาเซมิโร่ไม่ไปฉลองต่อผมว่าไม่ใช่ประเด็นนะครับไม่แน่ใจคุณผู้ชมคิดเชื่อผมหรือเปล่าแต่แค่เอามาเล่าให้ฟังจากสามสื่อโกบราซิลแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว บี บี ซี ผมเชื่อสื่อหลังนะครับเออทีนี้ไปที่เมสันกรีนวูดครับเมสันกรีนวูดเองวันนี้มีกระแสข่าวใหญ่ว่าดอร์ทมุนด์สนใจซื้อตัวนะครับอาจจะติดใจนักเตะแมนยูเก่าทั้ง ซานโชแล้วก็ซาบิเซอร์นะเล่นแมนยูเอ้ยมา work ดีเว้ยนะครับแต่ว่าเซบาสเตียนเคลซึ่งเป็นผู้อำนวยการของเสือเหลืองก็ไม่ตอบนะครับเขาบอกว่าเขาขอโฟกัสไปที่รอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนนะครับแล้วค่อยไปบอกว่าเขาจะ ร่วมวงล่าเมสันกรีนวูดด้วยหรือเปล่านะครับคือตอนนี้กรีนวูดจะกลับมาที่แมนยูเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับโดนขวางไว้เยอะมากอย่าลืมว่าแมนยูมีทีมสุภาพสตรีมีเรื่ององค์กรของผู้หญิงต่างๆแมนยูมี คนสนับสนุนทั่วโลกเป็นผู้หญิง มี สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่างจากผู้ชายเลยนะครับทีนี้ฮะ ล่าสุดเนี่ยมีกระแสว่า ตัวของกรีนวูดที่เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของเคทาเฟ่ไปแล้วนะครับเล่นเม ปีเดียวเนี่ยก็คือเป็น Player of the Season ของ
I give tons amazing here. So happy to be here and I can't wait to get started.
สโมสรในสเปนไปเป็นที่เรียบร้อย เขาอาจจะให้มีการสลับขั้วกันของเขากับชาวเฟลิกซ์นะครับเป็นกระแสใหม่นะครับเหตุผลเพราะว่าชาวเฟลิกซ์เนี่ยนะครับเป็นสัญญายืมตัวไปอยู่บาร์เซโลนาก่อน สิบแปด เดือนที่ผ่านมาล้มเหลวกับแอตเลติโกมาดริดโดยสิ้นเชิงแต่ยังเป็นนักเตะตราหมีอยู่นะครับทีนี้เล่นไปไม่ไม่กี่เกมยิงไปสิบลูกใน สีเสื้อบาร์เซโลนาซึ่งจะขอยืมอีกหนึ่งปีแต่ถ้าหากไม่สำเร็จเนี่ย มันมีกระแสว่าแอตเลติโกมาดริดก็สนใจนะครับที่จะปล่อยให้แมนยูถ้าหาได้กรีนวูดเพราะเขาจะมาเล่นกับโมราต้าแล้วก็อังเคลคอเรีย นะครับโดยที่เฟลิกซ์จะมาอยู่แมนยูแล้วก็ปล่อยกรีนวูดมาที่ทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดนะครับถามว่าเสียเปรียบไหมเสียเปรียบครับเพราะว่าอายุการใช้งานกรีนวูดดีกว่า ทางฝั่งของชาวเฟลิกซ์ค่อนข้างเยอะแล้วชาวเฟลิกซ์ตอนมาอยู่เชลซีก็ไม่ได้เปรียงปางขนาดนั้นนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือ Exclusive ในค่ำคืนนี้ครับทุกคนทางช่องป๊อปวีระพลนะครับช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราปล่อยหมวก bucket แมนยูไนเต็ดจากเมกาสโตครับคุณผู้ชมหลังจากที่คอบบี้ไมนูนะฮะใส่หมวกถังเขาเรียกหมวกถังฮะหมวกอย่างเงี้ยเขาเรียกหมวกหมวก bucket นี่แบบนี้แต่ถ้าหมวกอย่างเงี้ยเขาเรียกหมวก cap หมวกปกติที่เราใส่หมวก bucket คือหมวกถังฮะเออใส่แบบนี้ได้เลยนะครับเมนูใส่เนี่ยโอ้โหคนตอนนี้ใส่ในอังกฤษเต็มเลยนะฮะแต่ทีนี้ไอ้ใบที่คอปปี้เมนูใส่ผมยังหามาไม่ได้ต้องเป็น membership ที่แบบ น่าต้องใช้เวลาประมาณหกเดือนอะวันนี้เลยเอาตัวนี้มาปล่อยก่อนซึ่งมันเป็นลายที่สวยมากมันเป็นลายอะไรครับดอกกุหลาบของเมืองครับเมืองแมนเชสเตอร์มี The Flower of Manchester เป็น Rose เป็นเป็น ดอกกุหลาบประจำเมืองของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สวยมากนะครับหมวกอันนี้ใส่ได้สองแบบแบบนี้แล้วก็พับขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับกันแดดได้ดีสุดๆแล้วก็เก๋ไก๋มากๆเลยเวลาเราไปเที่ยวไป holiday เสาร์อาทิตย์นะฮะช่วงนี้ฝนตกก็จริงแต่แดดร้อนมากๆแต่จริงๆก็กันฝนได้นะถ้ามันตกโปรยๆที่อังกฤษอ่ะที่เมืองไทยก็ถ้าตกหนักก็ต้องใช้ร่มที่เราเคยปล่อยไปแล้วถ้าตกเบาๆหรือว่าแดดร้อนก็คลุมหน้าแบบนี้ได้เลยสบายเลยนะสวยมากเลยด้วยแล้วผมได้มาราคาที่ถูกไม่ใช่ว่าไม่แพงแต่ถูกเลยใบนี้ได้มา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทปล่อยได้เลยนะครับจัดไปได้เลยนะครับทีนี้มีข้อแม้นิดนึงครับก็คือผมสั่งไปสองรอบ รอบแรกอะ เมกะสโตร์มาส่งให้มันมีถุงแบบนี้ ถุงห่อซีลมา แต่รอบที่สอง มาคนละรอบ ใส่ให้ผมไม่มีถุงซีลผมก็เลยเอ้าเอางี้ to be fair ใครที่เอาได้อันนี้ไปนะครับเดี๋ยวลองถามน้องดูนะฮะเราอาจจะปล่อยตัวมีถุงก่อนแต่ถ้าหากไม่มีถุงแบบเนี้ยเป็นอย่างนี้เลยอ่ะผมไม่คิดค่าส่งส่งให้ฟรีแต่ถ้าหากมีถุงแบบนี้ก็เสียค่าส่งให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับประมาณนี้ครับไลน์เข้ามา บอกทีมงานอย่างงามครับหมวก bucket แมนยูครับ